ด้วย อืม เมื่อกี้เจ้ายาดาแวะมาแป๊บหนึ่งยาดาเขาไปถ่ายคลิปไอ้นั่นก็น่าสนใจเขา รถไฟอุบลราชธานี อะไรนะอำเภออะไรนะวันก่อนเขาบอกมา ไม่ใช่วารินชำราบอะอำเภออะไรสักอย่าง เนาะนั่งรถไฟเข้ากรุงเทพหลายชั่วโมง เราก็คิดถึงตัวเองสมัยเด็กๆนั่งรถไฟ จากหัวลำโพงไป ไปหาดใหญ่หาดใหญ่ นั่งตั้งแต่เช้าเออไม่ใช่ดิเย็นเนี่ยสี่โมงเย็นนะ กดที่ขวามือสามจุดก็จะเข้ามาเป็นบ้านใช่ใช่ใช่เขามาบ้านเราคอมเมนต์ไว้ พอลงเราก็ไปที่คอมเมนต์ นั่นนั่นนั่นความรู้ใหม่มามาแล้วมาแล้ว อย่าน่ะน่ะเห็นไหม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เอ่อที่สามเม็ดใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวข้างๆนึกว่าไฮไลท์ อ่า อ่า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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แต่ก่อนใช่น้องน้องกันเนาะ คิดถึงน้องกัน ไม่ค่อยได้ไปตามคลิปเลยช่วงหลังเนี้ยอืม เดี๋ยวก่อนนะย่าก็ขยับตัวลงนั่งพื้นไม่ค่อยได้ พื้นมันก็ตั้งแต่นานแล้วล่ะตั้งแต่เป็นครูอนุบาล นั่งไม่ได้เพราะว่าปวดเอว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  ขวามือสามจุด ให้เขามาบ้านเราอ๋อ อืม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 โอเคแม่โกโก้มาสองรอบแล้วเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณมากฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่พิมพ์เอาใหม่น้องพิมพ์ กดสามจุดเราจะไปไฮไลท์นี้ใช่เปล่าเออเออเอาใหม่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 ได้ได้ได้ เผื่อเผื่อเราจะคุยกับเขาได้เนาะ <laughs> ให้เขากดเองอ๋อให้ทางนู้นกดอืม ใช่ใช่ใช่ไอ้สามจุดใช่ไหมคะเออให้เขากดเอง เออเราขณะ อ๋อมันจะมันจะอยู่ข้างบนใช่ใช่ใช่จำได้ละจำได้ละ โอเคโอเค เออเออไม่ใช่เราถ้าเราถ้าเรากดมันจะเป็นไฮไลท์กับแชร์แล้วก็ปิดปิดไมโครโฟนนะ เออโอเคค่ะแม่แม่แม่โกโก้ ใช่ของเราต้องรอให้ลงก่อนแล้วถึงจะไป ทีนี้ช่องมันชื่อแปลกๆไงจดไม่ได้ภาษาจีน เขามาคุยตั้งนานแต่ก็ดีบอกว่าเออฉันก็ได้ practice ภาษาอังกฤษฉัน <laughs> งูงูปลาปลาไปเรื่อยแต่ดีว่าเป็นครูอนุบาลก็เอาเพลงเพลงอนุบาลใส่ไป นางก็ชอบใจใหญ่ <laughs> บอก you like sing a song yes I like to sing a song but kindergarten นะ เดี๋ยวก็เจอลิขสิทธิ์ <laughs> เออว่าไปเรื่อยอืม แม่โกโก้ก็แซวย่าเนี่ยน่ารักอีกแล้วบอกย่าติงต้องนะย่าน่ะติงต้องไง บางทีมันเมื่อยอ่ะมันเมื่อยอ่ะมันเมื่อยก็แก้แก้เมื่อยกันไปแก้เมื่อยกันไป เนี่ย เออแก้เมื่อยแก้ปวดแก้ปวดแก้เมื่อยอย่าแก้ปวดหัว <laughs> อย่าแก้ปวดหัวอืม เห็นน้องพิมพ์เวลาเขาไลฟ์แล้วเขากินน้ำนึกถึงตัวเองอ่ะย่าก็พกไว้ <laughs> กินน้ำ กินน้ำเมืองไทยเมืองร้อน ถ้าเล่นฟองสบู่อ๋อใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเออเออเออวันนั้นวันนั้นไปดูละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน มันมีมันมีแบบนี้ด้วยนะเดี๋ยวกัน ยังไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่มันแบบ กลัวออกไม่ถูก <laughs> เข้ามาแล้วออกไม่เป็นเนี่ยแสงอาทิตย์มีแสงอาทิตย์ใช่ไหม จะมีรูปเราขึ้นมาเออแล้วเลือกเอา <laughs> ป๊อปอันนี้ป๊อปอะไร popular ถ้าเป็นวันวานก็สีดำอย่างเงี้ย นี่ไง เนี่ยสีมืดเลยในฟองสบู่ย่ายังหาฟองสบู่ไม่เจอ รุ่งอรุณอันนี้ไงเจอแล้วฟองสบู่นี่ <laughs> เออเล่นกับพี่พิมพ์ไปเลยพี่พิมพ์ก็แนะนำเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออ วันก่อนกดอย่างเงี้ยค่ะ เออแต่ไปถ่ายตอนกลางคืนมืดๆแล้วคุณอะไรนะคุณภาคก็แซวบอกผีหลอก <laughs> แกล้งแกล้งแกล้งเขาชอบแกล้งย่า <laughs> อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีแต่เดี๋ยวหลวงพ่อขอโทษนะคะ นี่นี่วันนี้วันนั้นเล่นกับหลานเปิดให้เขาดูบอกอือ เออเออเอออันนี้อะไรอ่ะ อันนี้สีเย้ายวน เย้ายวนเป็นไงเนาะ สารคดีว้ายมืดตื้อตือ เออเขาก็มีลูกเล่นของเขาเนาะเออ เออเป็นจอเงินสเก็ตสเก็ตเป็นไงสเก็ตอ๋อสเก็ตเออสเก็ตสวยดีอ่ะสเก็ตสวยดีเออสเก็ตสวย ดี เอ